แล้วเรารู้ว่า ควรจะมีธรรมะหมวดไหนที่ใช้ในชีวิตในขณะนั้นๆโรคภัยไข้เจ็บนั้นที่มีในชีวิตของเราบางครั้งแค่ต้องการแค่ยาทาใช่ไหม บางครั้งนี่ต้องยาฉีด ธรรมะก็เหมือนกันมีหลายระดับ ไม่ได้ว่าระดับวิปัสสนาอย่างเดียวหรือว่าระดับทานอย่างเดียว เพราะว่ามงคลสิ่งที่เป็นกุศลสิ่งที่เป็นเหตุแห่งความเจริญ ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้ทั้งสามสิบแปดอย่าง สามสิบแปดอย่างนั้นจึงไม่มีสูตรตายตัว ถ้าเราเกี่ยวข้องกับพ่อกับแม่มันก็มีธรรมะเกี่ยวข้องกับพ่อกับแม่ เมื่อเราเกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์ก็มีธรรมะเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ เมื่อไปเกี่ยวข้องกับบุตรภรรยาครอบครัวลูกน้องก็มีธรรมะประเภทนั้น หรือว่าเกี่ยวข้องกับสมณพราหมณ์นักบวชก็มีธรรมะเกี่ยวกับนักบวช จึงไม่มีสูตรตายตัว สิ่งที่ตายตัวที่สุดก็คือทำอย่างไรจิตจึงจะเป็นกุศล ในขณะนั้นๆที่เราเข้าไปเกี่ยวข้อง สำคัญที่สุดก็คือดึงคำสอนหรือว่าสงเคราะห์คำสอนลงมาในชีวิตให้ได้ ว่าคำสอนจริงๆของพระผู้มีพระภาคที่เราเอาเป็นสรณะเนี่ยอยู่ในส่วนไหน
ท่านคงจะมา สอนเราเรื่องการเจริญเมตตา การเจริญอสุภะการเจริญมรณานุสติพื้นของเราเนี่ยคารวะเนี่ย ถ้าเราเจริญเป็นเนี่ยกุศลจิตเราจะมีได้มากที่เราเจริญไม่เป็น
เจนพาน ในชั้นต้นนี้ก็ให้มีพื้นฐานเรื่องของไตรสรณคมให้ ให้แน่นแฟ้นโดยการศึกษาเรื่องไตรสรณคมโดยแง่มุมต่างๆเช่นคำว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเราเข้าใจท่านจริงหรือเปล่า นานและหลายปีนั่งสนทนากับเพื่อนสององค์ สมมติเนี่ยเรามองเห็นต้นไม้เนี่ย คนศาสนาอื่นเขามองเห็นไหมต้นไม้เนี่ยเห็นไหมเขาก็เห็น เรานับถือพระพุทธเจ้าเนี่ยมันต่างอะไรจากศาสนาอื่น จากคำถามที่ถามเองขึ้นมาครั้งนั้นก็ทำให้มาคิดบ่อย มาคิดบ่อยขึ้นว่าเอ๊ะถ้าเรามองเห็นเสาอย่างเงี้ย คนถึงไตรสรณคมคนมีศาสนากับไม่มีศาสนาแตกต่างกันไหม ถ้ามันต่างมันต่างกันยังไง ต่างกันไหมโยมว่าต่างไหม ต่างยังไง ต่างตรงที่ความรู้สึกนึกคิด คือคนทั่วไปเฉพาะเวทนาเนี่ยทุกคนก็มองเห็น เวทนามีแค่สามใช่ไหมทางใจ สุขทุกข์และอุเบกขา ความคิดบางคนก็เป็นความคิดที่เป็นกุศลบางคนก็ความคิดเป็นอกุศล แม้แต่กุศลกุศลบางอย่างก็มีปัญญาประกอบ บางอย่างก็ไม่มีปัญญาประกอบ คนที่ถึงไตรสรณคมสามารถที่จะมองเห็นอะไรด้วยกุศลจิตที่มีปัญญาประกอบ เช่นในการพิจารณาสี จะพิจารณาสีเลยไปหาสมุฏฐานของสีด้วย แม้แต่ว่าสีนั้นจะเป็นสีของกรรมชรูปก็จะมีการวิเคราะห์ในเรื่องของกรรมชรูปต่อไปอีกลงในรายละเอียดเรื่องของกรรมและผลของกรรมมากขึ้น ผู้ที่มีศาสนาก็อย่างน้อยที่สุดจะมองเห็นเรื่อง กรรมและผลของกรรมเพราะพระผู้มีพระภาคทรงเป็นกรรมวาทีพระองค์เนี่ยกล่าวถึงเรื่องกรรมสัตว์จะดีจะชั่วจะสุขจะทุกข์ก็อยู่ที่ที่กรรมแม้แต่เรื่องของกรรมเนี่ยสภาวะธรรมองค์ธรรมของเขาจริงๆได้แก่อะไร ได้แก่เจตนาที่เกิดขึ้นในขณะที่รับรู้สีนั้นๆ เจตนาในขณะที่จิตเรามีสีเป็นอารมณ์เนี่ย ถ้าเราศึกษาคำสอนเจตนาตัวนี้เนี่ยสมควรที่จะให้เราปฏิสนธิที่ไหนเมื่อตามองเห็นสี เราก็ต้องศึกษาลงรายละเอียดไปเรื่อยๆถ้าหากว่าไม่อย่างนั้นเราจะไม่มั่นคงในคำสอนเลยเราก็ ขอมาอุปมาเหมือนกับคนไปซื้อน้ำแข็งนะทีแรกก็ได้น้ำแข็งหลอดมาเยอะเลยแหละหิ้วไปหิ้วมาเนี่ยเหลือแต่น้ำอ่ะหนักเท่าเก่านั่นแหละแต่ว่าน้ำแข็งเนี่ยหมดแล้ว คนศึกษาคำสอนส่วนหนึ่งยุคนี้ที่เรารู้จักจะเป็นคล้ายๆอย่างนั้น ความรู้สึกนึกคิดที่พูดอะไรคิดอะไรห่างจากพระธรรมคำสอน คิดเองเออเองไปโดยที่ไม่ว่าทำอย่างนี้เนี่ย มันเข้ากับพระธรรมหมวดไหนบ้างอะไรบ้างท่านห่างมาก นี่ก็ทำให้มาสำนึกใหม่ว่าเอ๊ะเราตั้งจิตในการศึกษาเพื่ออะไรกันแน่ นึกถึงข้อความในอลคัททูปมสูตร สูตรที่อุปมาเหมือนจับงูพิษที่หาง ก็ทำให้นึกว่า เราต้องไม่จับงูพิษที่หางนะ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงจะศึกษาแล้วเอามาใช้ให้ได้ ก็ทำใจใหม่ว่า เราจะศึกษาแบบนักเรียน เราไม่ศึกษาแบบเพื่อเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นอะไรทั้งนั้นเราไม่นึกอย่างนี้ละ นึกถึงว่า เราจะเป็นนักเรียนแม้แต่มาแสดงธรรมอย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นนักเรียน นี่ก็เป็นหลักสูตรอีกอย่างหนึ่งในการศึกษาพระธรรมอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งครั้งก่อนศึกษาโดยการฟัง แต่นี้ก็มาศึกษามาเรียนรู้โดยการลองแสดงดูบ้างก็อีกหลายไหน การแสดงให้คนอื่นฟังก็ไม่ได้ฐานะนึกว่าตัวเองเป็นอาจารย์อะไร นึกว่าเราสามารถที่จะช่วยอะไรให้คนอื่นเขาเข้าใจได้บ้างพอละ ถ้าหากว่าเป้าหมายของธรรมานะ ขณะที่กล่าวธรรมะแล้วโยมกุศลจิตเกิดขึ้นได้ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว ส่วนว่าเมื่อกุศลจิตแล้วหลังจากนั้นไป ก็อันนี้สัตว์ทั้งหลายก็มีมีบุญมีกรรมเป็นของตัวเองเราไม่จะไม่คิดแทนว่า เมื่อคุณฟังธรรมะหมวดนี้คุณจะต้องไปอย่างนั้นอย่างนั้นซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ สมัยก่อน แสดงธรรมหลายแห่งเราก็ จะพูดศีลห้าก็จะให้โยมมีศีลห้าเลยนั่นแหละ แต่ทีนี้มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เขาก็บอกว่าชีวิตของเขากับนักบวชไม่เหมือนกัน นี้ตอนหลังก็เอามาใหม่ อาจารย์ท่านแนะนำว่าฝนมันตกเนี่ยมันไม่เคยสนใจนะว่า คนจะรองหรือไม่รองคนจะรับหรือไม่รับ มันก็ทำหน้าที่ตกไปนี่ก็คือการเจริญกุศลธรรมอย่างหนึ่งของเรา มองการแสดงธรรมเป็นการเจริญกุศลธรรม เราแสดงธรรมชั่วโมงหนึ่งกุศลจิตเราเกิดชั่วโมงหนึ่ง เราก็เจริญเหตุแห่งความสุขเอาไว้แล้วล่ะ กุศลให้ผลเป็นสุขแน่นอนคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ผิดพลาด เราก็มีหน้าที่เจริญกุศลทำยังไงที่ว่าชีวิตของเราแต่ละขณะแต่ละขณะจะเป็นกุศล เราเอาอะไรมาเป็นเงื่อนไขของชีวิตเรามากมาย เพราะว่าชีวิตของเราเราเป็นผู้กำหนดเอง ตามแต่เจตนา ทีนี้มาถึง เรื่องของสรณะต่อไปพระพุทธเจ้า พระองค์ชื่อว่าเป็นสรณะเพราะพระองค์เนี่ยกำจัดภัยของสัตว์ทั้งหลายให้หันเข้าหาประโยชน์ พระธรรมชื่อว่าเป็นสรณะ เพราะกำจัดภัยของสัตว์ทั้งหลายโดยให้ข้ามพ้นกันดารและทำให้ได้รับความสบายใจ พระสงฆ์ชื่อว่าเป็นสรณะเพราะกำจัดภัยของสัตว์ทั้งหลายโดยการทำ ผู้บำเพ็ญบุญน้อยให้ได้รับผลไพบูลย์ คือคนที่ทำบุญไม่มากนักก็จะทำให้ท่านเหล่านั้นได้รับผลบุญมาก ในเรื่องพระสงฆ์เนี่ย ท่านเป็นสรณะของเรา โดยฐานะที่เป็นนาบุญของเราทำไมท่านจึงเป็นนาบุญของเรา คนอื่นๆก็สามารถที่จะรับทานทั่วไปได้ใช่ไหม อย่างข้าวน้ำของเราเนี่ยให้ใครใครก็ต้องการใช่ไหมเพราะทุกคนต้องกินข้าวกินน้ำอยู่แล้ว แต่ทำไมต้องเจาะจงไปที่พระสงฆ์เพราะว่าพระสงฆ์ท่านมีคุณธรรมคือ ความปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบปฏิบัติตามธรรมตามวินัยปฏิบัติเพื่อรู้อริยมรรคอริยผล ท่านเป็นบุคคลที่ห่างไกลจากบาปอกุศล เมื่อท่านเหล่านั้นเป็นผู้ที่ห่างไกลจากบาปอกุศล การเจริญกุศลในท่านเหล่านั้นจึงเป็น กุศลที่มีผลมากมายมหาศาล พระสงฆ์นั้นจึงอุปมาท่านเหมือนกับเนื้อนาเนื้อนาของโลกแต่เป็นนาบุญ ผู้ที่เป็นชาวนาจะรู้ดีว่า ถ้าหากว่านาเนี่ยมีกรวดมีหินมีทรายมาก นานั้นเนี่ยจะทำไม่ได้ผล หรือว่านาที่มันอยู่ที่ลุ่มจนเกินไปน้ำก็ท่วมอยู่ที่ดอนเกินไปก็ไม่มีน้ำเพาะปลูกก็ได้ผลน้อยนาคนอื่นเขาเพาะปลูกลงทุนไม่มากนักแต่ได้ผลมากมายมหาศาล คนที่นาไม่ดีเนี่ยลงทุนมากมายมหาศาลแต่ได้ผลน้อย ชั้นใดก็ดีนาบุญของโลกก็เหมือนกัน ถ้าอยู่ตรงนี้เราอาจจะมองไม่เห็นผลบุญผลบาป แต่ถ้าหากเป็นเทวดาเนี่ยมันชัดมากในเรื่องผลบุญผลบาปการทำบุญที่ไปเกิดเป็นเทวดา อย่างอินทกะเทพบุตรกับอังกุระเทพบุตรมีความแตกต่างกันมาก อีกคนหนึ่งเนี่ยตักบาตรทัพพีเดียว ได้รับบุญมากมายมหาศาล อีกคนหนึ่งเนี่ยทำบุญอยู่หนึ่งหมื่นปี ตั้งเตาข้าวเนี่ยพ่อครัวเป็นพันๆคน ห่างไกลเป็นยอดยอด ก็บอกว่าบุญยังน้อยกว่าคนที่ ตักบาตรครั้งเดียวเพราะเนื้อนาที่แตกต่างกัน เมื่อเทวดาเนี่ยเทวดาเขาจะมีสิ่งที่ ได้เปรียบเสียเปรียบกันก็คือเรื่องรัศมีเป็นต้น ใครมีรัศมีมากคนนั้นเป็นใหญ่ คนนั้นถือว่าคนมีบุญมากเกิดหลังเกิดก่อนไม่เป็นประมาณอยู่ที่ว่าใครมีรัศมีมาก มีผิวพรรณดีขึ้นมีบริวารมากมียศมากร่ำรวยมาก อันนั้น จะเป็นตัววัดบุญของใครของใคร ถ้าหากว่าทางโลกก็เอาที่ยศ ถ้าใครมียศสูง คนที่ยศต่ำถึงจะอายุมากก็ต้องทำความเคารพ มันก็แล้วแต่แต่ยศ บุญกุศลเหล่านี้ก็เหมือนกันถ้าในภพภูมิบางภพภูมิเนี่ยอยู่ด้วยบุญ อย่างเทวดาเนี่ยอยู่ด้วยผลของบุญบุญที่คนไปทำ เมื่อเขาทำกับใครนั้นสิ่งเหล่านั้นเป็นตัววัดผลของเขา ถ้าคนทำบุญกับบุคคลทั่วไปที่ไม่มีคุณธรรม ที่เรียกว่าไม่เป็นทักขินายะบุคคล เขาจะทำบุญเป็นพันปีก็ตามเป็นหมื่นปีก็ตาม กับคนที่ทำกับทักขินายะบุคคลครั้งเดียวได้ผลมากกว่ากัน การทำบุญให้ทานก็เหมือนกัน นาบุญเนี่ยถือว่าสำคัญมากการเพาะปลูกก็เหมือนกันผู้ที่ทำเกษตร การเพาะปลูกคือพื้นที่หรือดินเนี่ยเป็นสิ่งที่ที่สำคัญมากสมัยก่อนนี้เขาเพาะปลูกกัน การอุปมาพระสงฆ์โดยฐานะเป็นนาบุญเนี่ยเขาจึงเข้าใจง่ายมาก ยศพลทหารกับพลเอกเนี่ยต่างกันเยอะมากมายมหาศาล การเป็นอยู่ฐานะทุกอย่างเนี่ยแตกต่างกันมากมายมหาศาลสิ่งเหล่านี้เขาก็เป็นคนเราก็เป็นคนทำไมจึงต่างกัน เชื้อชาติวงศ์ตระกูล บอกมาจากตระกูลที่ต่างกันเอาแล้วทำไมคนนี้เลือกเกิดไม่ได้ มาจากไหน สิ่งเหล่านั้นก็มาจากผลของของบุญนั่นแหละ บุญนั้นเนี่ยทำเท่ากันแต่ถ้าทำ ผิดที่ผิดตำแหน่งผลก็ย่อมแตกต่างกันยอมเอาข้าวเนี่ยมาหว่านตรงนี้ดูว่าจะได้ข้าวสักสักเท่าไหร่ แต่ถ้าไปหว่านในนาที่ดีเนี่ยโอ้โหหวังเก็บเกี่ยวได้อย่างอย่างสบาย แต่ยกข้อความในอังกุระเปตวัตถุมาอ่านให้เราฟัง ว่าในความสำคัญของพระสงฆ์ที่เป็นนาบุญของโลก ในอดีตกาลเนี่ยสมัยก่อนนู้นสมัยที่คนมีอายุเป็นหมื่นปีมีกษัตริย์สิบเอ็ดพระองค์ มีพระนางอัญชนะเทวีและน้องชายอีกสิบพระองค์คือ พระวาสุเทพพระเทพจันทเทพสุริยเทพอคิเทพวรุณเทพอัญชุนะปัชุนะคตบัณฑิตและอังกุระ อาศัยครรภ์ของพระนางเทวคัพภาผู้เป็นพระธิดาของพระเจ้ามหากังสะในอชิตันชนะนคร ซึ่งพระเจ้ากังสะปกครองในอุตราปถชนบทก็ที่อินเดียนั่นแหละ เพราะอาศัยพระเจ้าอุปสาครผู้โอรสของพระเจ้ามหาสาครผู้เป็นใหญ่ในอุตรมัทุระชนบท บรรดากษัตริย์เหล่านั้นกษัตริย์ผู้น้องชายชื่อว่าวาสุเทพเป็นต้นใช้จักรเนี่ยปลงพระชนชีพของพระราชาทั้งหมด หกหมื่นสามพันนครทั่วชมพูทวีปปล่อยจักรเนี่ยจักรแบบหมุนๆเนี่ยนะปล่อยให้ไปตัดคอคน บางช่วงเนี่ยมันจะมีอาวุธชนิดหนึ่งที่หมุนๆไปตัดคอคนถ้าสมัยนี้ก็เหมือนกับอาวุธที่มันสามารถ ตั้งเป้าได้ว่าไปยิงใครยิงที่ไหนตำแหน่งไหนอ่ะก็คล้ายๆกันสมัยก่อนเขาก็ทำได้ แล้วก็ประทับอยู่ในทวาราวดีนครแบ่งรัฐ คือแบ่งชมพูทวีปแบ่งประเทศอินเดียเนี่ยนะ เป็นสิบส่วนด้วยกัน แต่ก็ไม่ได้นึกถึงพระนางอัญชนะเทวีผู้เป็นเชษฐภาคินีคือพี่น้องสิบเอ็ดคนใช่ไหมพอได้แผ่นดินใหญ่โตทั้งหมดแบ่งแผ่นดินออกเป็นสิบส่วนลืมพี่สาว แต่เมื่อระลึกถึงได้ก็กล่าวว่าเราจะมาแบ่งออกเป็นสิบเอ็ดส่วน ทีนี้น้องชายคนสุดท้องชื่อว่าอังกุระ น้องชายคนเล็กของกษัตริย์เหล่านั้นก็บอกว่า ท่านจงแบ่งส่วนของหม่อมฉันให้แก่พระเชษฐภาคินีเถิดยกส่วนของหม่อมฉันให้พี่สาวไป หม่อมฉันจะทำการค้าขายเลี้ยงชีวิต ท่านทั้งหลายจงสละส่วยในชนบทของตนของตนให้แก่หม่อมฉัน ปกครองบ้านเมืองกันแล้วกันแต่ว่าต้องแบ่งภาษีให้นะ กินตัวอย่างเดียวแต่ไม่ต้องปกครองอย่างเงี้ย หัวดีน่าดูเลยนะ กษัตริย์เหล่านั้นก็รับพระดำรัสแล้วก็เอาส่วนของเจ้าอังกุระให้แก่พระเชษฐภาคินี พระราชาทั้งเก้าพระองค์ก็ประทับอยู่ในกรุงทวาราวดี ส่วนอังกุระนี้ประกอบการค้าบำเพ็ญมหาทานเป็นนิตยการก็คือให้ทานเป็นปกตินิสัย ก็อังกุระนั้นมีทาสอยู่คนหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ขุนคลังมุ่งหวังประโยชน์ เป็นเจ้าหน้าที่คนทำงานอย่างดี ท่านอังกุระก็ชอบใจในนิสัยแล้วก็ไปขอกุลธิดา แม่ไม่ใช่ทาสแต่ตอนนี้พ่อก็ตายไปแล้วเด็กคนนี้เป็นทาสหรือไม่เป็นทาสก็เกิดการวินิจฉัยตีความกันขึ้น พระนางอัญชนะเทวีได้ฟังอย่างนั้นก็ตรัสเปรียบเทียบโดยแม่โคนมแล้วตรัสว่า แม้บุตรของมารดาผู้เป็นไทย บุตรก็ต้องเป็นไทยเท่านั้นดังนี้แล้วก็ให้พ้นจากความเป็นทาสไป คือสมัยก่อนนี่สมัยที่มียุคทาสใช่ไหมคนไทยนี้มาเลิกทาสเมื่อสมัยรห้าเองถ้าหากว่าไม่งั้นเนี่ยสมัยนี้อาตมาอาจจะเป็นทาสคนหนึ่งก็ได้มั้ง ดูทำเหตุมาไม่ได้ดีนัก แต่ก็เพราะความอาย เด็กจึงไม่อาจจะอยู่ในที่นั้นได้ แล้วก็ได้ไปยังโรรุวะนคร ในขณะไปก็พาธิดาของช่างหูกคนหนึ่ง ในนครนั้นไปด้วยไม่ไปคนเดียวอ่ะพาผู้หญิงไปด้วยเลย เสร็จแล้วก็ไปเลี้ยงชีวิตด้วยอาชีพทอผ้า ในเมืองโรรุวะนครก็ได้มีมหาเศรษฐีชื่อว่าอาศัยหะอยู่ในโรรุวะนคร เขาได้ให้มหาทานแก่สมณพราหมณ์คนกำพร้าคนเดินทางวณิพกและยาจกทั้งหลาย ช่างหูกนั้นก็เกิดปีติโสมนัส เหยียดแขนขวาออกชี้ให้ดูนิเวศของอาศัยหะเศรษฐี แก่ชนผู้ไม่รู้จักเรือนของเศรษฐีว่าขอท่านทั้งหลายจงไปในที่นั้น แล้วจะได้สิ่งของที่ควรได้คือบ้านเขาเนี่ยเป็นทางผ่านที่จะไปบ้านของอาศัยหะเศรษฐีผู้ให้ทาน คนก็จะมาถามว่าบ้านอาศัยหะเศรษฐีอยู่ตรงไหนเขาก็จะชี้ด้วยความยินดีด้วยความเต็มใจ ด้วยความปลาบปลื้มไปทางนั้นนะเมื่อท่านไปทางนั้นท่านจะได้อาหารสมความประสงค์ หลังจากนั้นเขาก็ตาย ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นรุกขเทวดาอยู่ในทะเลทรายแห่งหนึ่งอยู่ในทางกันดารแห่งหนึ่ง คือเขาทำกาละก็บังเกิดเป็นภูมิเทพพยดาที่ต้นไทรต้นหนึ่งในมรุภูมิ มือขวาของเขาได้ให้สิ่งที่น่าใคร่ทุกอย่าง เขาพิเศษบุญของเทวดาคนนี้เนี่ยเสกอะไรได้หมดเลย ก็เหมือนสมัยนี้คนมีสตังค์เนี่ยกดปุ่มก็ได้แล้ว <laughs> ไม่ยากนะมีบุญเหมือนกันนะกดแค่ปุ่มเนี่ยได้แล้วทุกอย่างก็จะได้เหมือนที่ที่คิด เสื้อผ้านะสมัยก่อนนี่เราคิดเอ๊ะเขาสอยเอานะฟังแล้วไม่เชื่อทุกวันนี้ถ้าเราไปซื้อเสื้อผ้าบางแห่งต้องสอยเอาเนาะ นั่นแหละก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละยุคคนมีบุญกับยุคสมัยนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันนักหรอก ก็มีบุรุษคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนขวนขวายในทานของอาศัยหะเศรษฐี แต่ก็ไม่มีศรัทธาไม่มีความเลื่อมใส เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่เอื้อเฟื้อต่อการทำบุญ ทำกาละแล้วก็ไปบังเกิดเป็นเปรต ลูกน้องคนสนิทของเศรษฐีนั่นแหละตายไปเกิดเป็นเปรต ไม่ไกลแต่ที่อยู่ของเทพบุตรนั้น วิมานเทวดาก็อยู่ใกล้ๆกับวิมานเปรตนั่นแหละ ก็กรรมที่เขาทำมาแล้วในพระบาลีนั่นแหละ ฝ่ายอาศัยหะเศรษฐีทำกาละแล้วก็เข้าถึงความเป็นเพื่อนของท้าวสกะเทวราชในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สมัยต่อมาเจ้าอังกุระบรรทุกสินค้าด้วยเกวียนห้าร้อยเล่ม และก็พราหมณ์คนหนึ่งก็บรรทุกสินค้าไปด้วยเกวียนอีกห้าร้อยเล่ม รวมความว่าชนทั้งสองบรรทุกสินค้าด้วยเกวียนหนึ่งพันเล่มเดินทางไปยัง มรุกันดารพากันหลงทางเที่ยวไปในที่นั้นนั่นเองหลายวัน จนหมดหญ้าน้ำและอาหาร มันเป็นทะเลทรายอย่างนั้นนะเที่ยวไปก็หญ้าก็หมดน้ำก็หมดอาหารก็หมด เจ้าอังกุระก็ให้ทูตมาเนี่ยแสวงหาน้ำดื่มทั้งสี่ทิศ ลำดับนั้นเทพผู้มีมืออันให้สิ่งที่ต้องการองค์นั้น เห็นชนเหล่านั้นได้รับความวอดวายอันนั้นเข้า จึงคิดจะอุปการะที่เจ้าอังกุระกระทำไว้แต่การก่อนแต่ตน ก็คือนึกถึงบุญคุณของเจ้าอังกุระใช่ไหมว่าอังกุระนี้ก็คือนายเก่าซึ่งเป็นเจ้านายของพ่อ เพราะพ่อเป็นทาสของเจ้าอังกุระ ก็เลยคิดว่าเอาเถอะบัดนี้เราจะให้ที่พึ่งของเจ้าอังกุระดังนี้แล้วก็ได้ชี้ให้ดูต้นไทรอันเป็นที่อยู่ของตน ได้ยินว่าต้นไทรนั้นสมบูรณ์ด้วยกิ่งและขาคบ มีใบทึบมีร่มเงาสนิทมีย่านหลายพันย่าน ว่าโดยความยาวกว้างและสูงประมาณหนึ่งโยชน์ เจ้าอังกุระเห็นดังนั้นแล้วเกิดความหรรษาร่าเริง ตั้งข่ายภายในต้นไทรนั้น เทวดาก็เหยียดมือขวาของตนออกให้คนทั้งหมดอิ่มหนำด้วยน้ำดื่มเป็นอันดับแรกก่อน ต่อแต่นั้นก็ให้สิ่งของที่เขาปรารถนา เทวดานี่ก็ออกมาช่วยเหลือ ที่ตรงนั้นเหมือนกับมีห้างสรรพสินค้าอยู่ตรงนั้นน่ะอยากได้อะไรก็เอาออกได้หมดเลยอยากได้เสื้อผ้าอยากได้อาหารก็กดเอาก็เหมือนกับซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆอย่างนั้นน่ะ เมื่อมหาชนอิ่มหนำตามความต้องการด้วยข้าวน้ำเป็นต้นนานาชนิดอย่างนี้ ภายหลังเมื่ออันตรายในหนทางสงบลงแล้ว พราหมณ์ผู้เป็นพ่อค้านั้นใส่ใจโดยไม่แยบคายอโยนิโสมนสิการ เรียกว่าคนชั่วพอได้เหตุปัจจัยพร้อมความคิดชั่วก็เกิดขึ้น เขามีความคิดว่า จากนี้ไปยังแคว้นกัมโพชะแล้วจักทำอะไร ก็ไปเพื่อให้ได้ทรัพย์เนี่ยพวกเรามาค้าขายก็เพื่อมาหาทรัพย์ใช่ไหม แต่เราจะพาเทพนี้แหละไปด้วยอุบายอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นสู่ยานไปยังนครของเรา คันคิดอย่างนี้แล้วก็บอกความนั้นแก่เจ้าอังกุระ เนี่ยเรียกว่าอะไรนะ เอาตัวเทพไปด้วยดีกว่ากลับบ้านกลับเมืองเลยเอาเทวดาไปด้วย อยากได้อะไรก็ให้เทวดาเสกให้ ก็มีความคิดอย่างนี้นะ ก็เลยบอกว่าพูดกับเพื่อนอังกุระว่าเราทั้งหลายเที่ยวหาทรัพย์ไปสู่แคว้นกัมโพชะเพื่อประโยชน์ใด เทพบุตรนี้เป็นผู้ที่ให้สิ่งที่เราอยากได้นั้น เราจักนำเทพบุตรนี้ไปหรือจักจับเทพบุตรนี้ข่มขี่ด้วยการวิงวอนหรืออุ้มสายยานไปสู่ทวารกะนครโดยเร็ว เอาเทวดากลับไปด้วยดีกว่า อังกุระพอพราหมณ์พูดอย่างนี้เข้าก็ตั้งอยู่ในสัพปริสธรรม คนดีก็คิดแบบดีคนชั่วก็คิดแบบชั่วว่า เมื่อจะปฏิเสธคำกล่าวนั้นบอกว่าบุคคลอาศัยนั่งนอนที่ร่มเงาของต้นไม้ใดไม่ควรจะหักรานกิ่งของต้นไม้นั้น เพราะการประทุษร้ายมิตรเป็นความเลวทราม อธิบายว่าต้นไม้ที่มีร่มเงาเยือกเย็นอันใด ย่อมบรรเทาความกระวนกระวาย ของคนผู้ถูกความร้อนแผดเผา ใครๆไม่ควรคิดร้ายต่อต้นไม้นั้นจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงหมู่สัตว์เล่า ท่านแสดงว่าเทพบุตรนี้เป็นสัตบุรุษเป็นบุพการีบุคคล เทวดาคนนั้นเป็นบุพการีเป็นผู้ช่วยเหลือเกื้อกูลถ้าหากว่าไม่ได้เทพยดานี้ ชีวิตของพวกเราต้องตายอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเป็นผู้บรรเทาทุกข์เป็นผู้มีอุปการะแก่เราทั้งหลาย เราไม่ควรคิดร้ายอะไรอะไรต่อเทพบุตรนั้นโดยที่แท้ เทพบุตรนั้นเราควรบูชาโดยทีเดียว พราหมณ์ได้ฟังอย่างนั้นก็คิดว่ามูลเหตุของประโยชน์เป็นเหตุกำจัดความคดโกงอย่างนี้แล้วก็ อาศัยทางอันเป็นแบบแผนตั้งอยู่ในความขัดแย้งต่อเจ้าอังกุระก็กล่าวว่า บุคคลอาศัยนั่งนอนที่ร่มเงาของต้นไม้ใดพึงตัดแม้ลำต้นของต้นไม้นั้นได้ถ้ามีความต้องการเช่นนั้น ก็คิดว่าไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปเทิดทูนบูชา อังกุระเพื่อจะประคองสัพปริสธรรมจึงกล่าวว่า บุคคลอาศัยนั่งนอนที่ร่มเงาของต้นไม้ใด ไม่พึงทำลายแม้ใบของต้นไม้นั้น เพราะการประทุษร้ายต่อมิตรเป็นความเลวทราม พราหมณ์เมื่อจะประคองวาทะของตนแม้อีกก็จะกล่าวว่า บุคคลอาศัยนั่งนอนที่ร่มเงาของต้นไม้ใด พึงถอนต้นไม้นั้นพร้อมทั้งรากได้ ถ้าพึงประสงค์เช่นนั้น อสัตบุรุษก็จะคิดแบบอสัตบุรุษสัตบุรุษก็คิดแบบสัตบุรุษ เจ้าอังกุระมีความประสงค์จะทำแบบแผนนั้นให้ไร้ประโยชน์อีกจึงกล่าวว่าความคิดของท่านไม่ถูกนะ ก็บุรุษพึงพักอยู่ในเรือนของบุคคลใดตลอดราตรีหนึ่ง หรือพึงได้ข้าวน้ำในที่ใด ไม่ควรมีจิตคิดประทุษร้ายต่อบุคคลนั้น ความเป็นผู้กตัญญูอันสัตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญแล้ว บุคคลพึงพักอาศัยในเรือนของบุคคลใด แม้เพียงคืนเดียว พึงได้รับการบำรุงด้วยข้าวและน้ำไม่ควรมีจิตคิดประทุษร้ายต่อบุคคลนั้น บุคคลมีมือไม่เบียดเบียนย่อมแผดเผาบุคคลผู้ประทุษร้ายต่อมิตร บุคคลใดทำความดีไว้แต่ปางก่อน ภายหลังเบียดเบียนด้วยความชั่ว ผู้นั้นเป็นคนอกตัญญูย่อมไม่พบเห็นความเจริญทั้งหลาย คือบุคคลที่มีจิตคิดร้ายต่อสิ่งที่ไม่ดีคือสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อบุคคลนั้นเนี่ย ก็ได้แก่เป็นผู้ที่ไม่มีความรักใคร่ จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงกายวาจาเล่า หากมีคำถามว่าข้อนั้นเพราะเหตุไร ตอบว่าเพราะความเป็นผู้อกตัญญู อธิบายว่าขึ้นชื่อว่าความเป็นผู้กตัญญูอันสัตบุรุษผู้สูงสุดมีพระพุทธเจ้าสรรเสริญแล้ว จะกตัญญูตากาเลนธรรมสวนังเอตัมมังคลมุตตมังนะ การกตัญญูรู้คุณก็เป็นอุดมมงคล คือเป็นเหตุให้ถึงความเจริญอันสูงสุดอย่างหนึ่งด้วย เหมือนกับที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ผู้ใดประทุษร้ายต่อนรชนผู้ไม่ประทุษร้ายผู้เป็นคนบริสุทธิ์ไม่มีกิเลสเครื่องยียวน ความชั่วย่อมกลับมาถึงบุคคลผู้นั้นซึ่งเป็นคนพาลแน่แท้ เหมือนธุลีอันละเอียดที่บุคคลซัดไปทวนลมฉะนั้น พราหมณ์นั้นถูกเจ้าอังกุระผู้ยกย่องสัพปริสธรรมกล่าวข่มขู่อย่างนี้ก็เป็นผู้นิ่ง เขาพูดมีเหตุผลกว่าก็ต้องเงียบ ฝ่ายเทพบุตรก็ฟังคำโต้ตอบของคนทั้งสองคน แม้จะโกรธต่อพราหมณ์ก็เลยคิดว่าเออช่างเถอะ เดี๋ยวภายหลังเราจะรู้กรรมที่ควรทำแก่พราหมณ์เทวดาเนี่ยโกรธแล้ว ผู้ประทุษร้ายนี้เมื่อจะแสดงภาวะที่ตนนี้ ใครๆข่มขู่ไม่ได้เป็นอันดับแรกจึงกล่าวว่า ไม่เคยมีเทวดาหรือมนุษย์หรืออิสริยชนคนใดจะมาข่มขู่เราได้โดยง่าย เราเป็นเทพเจ้า ผู้มีอิทธิฤทธิ์อย่างยอดเยี่ยมเป็นผู้ไปได้ไกลสมบูรณ์ด้วยรัศมีและกำลัง เทวดาเนี่ยก็บอกโอ้ใครจะมาทำอะไรเราได้ อังกุระพ่อค้าและเทพบุตรก็ได้สนทนากันว่า อังกุระพอเห็นผลของบุญเข้าก็เลยถามว่า ฝ่ามือของท่านมีสีเหมือนทองคำทั่วไป ทรงไว้ซึ่งวัตถุที่บุคคลปรารถนา นิ้วทั้งห้าเป็นที่ไหลออกแห่งวัตถุมีรสอร่อย วัตถุมีรสต่างๆย่อมไหลออกจากฝ่ามือของท่าน ข้าพเจ้าเข้าใจว่าท่านเป็นท้าวสักกะ ท่านมีบุญมากสงสัยท่านเป็นพระอินทร์มั้ง รุกเทวดาก็บอกว่าเราไม่ใช่เทพเจ้าไม่ใช่คนธรรพ์ไม่ใช่ท้าวสักกะปุรินททะ ดูก่อนเจ้าอังกุระ ท่านจงทราบว่าเราเป็นเปรตจุติจากโรรุวนครมาอยู่ที่ต้นไทรต้นนี้ ก็คือที่จริงก็เป็นรุกเทวดารุกเทวดาอีกชื่อหนึ่งเขาใช้คำว่าเปรตใช่ไหม ถามว่าที่ใช้คำว่าเปรตเพราะอะไรเพราะยังหิวต่อกามคุณอยู่ตลอด ก็บอกว่าเป็นผู้ที่จะต้องอาศัยกามคุณอยู่ อังกุระพ่อค้าก็ถามว่าเมื่อก่อนท่านอยู่ในโรรุวนคร ท่านมีปกติอย่างไรมีความประพฤติอย่างไร ผลบุญสำเร็จที่ฝ่ามือของท่านเพราะพรหมจรรย์อะไร ทำบุญอะไรมา รุกเทวดาตอบว่าเมื่อก่อนเราเป็นช่างหูก อยู่ในโรรุวนครเป็นคนกำพร้าเลี้ยงชีวิตด้วยความลำบากนัก เราไม่มีอะไรจะให้ทาน เรือนของเราอยู่ใกล้เรือนของอาศัยหะเศรษฐีซึ่งเป็นคนมีศรัทธา เป็นทานบดีมีบุญอันทำแล้วเป็นผู้ละอายต่อบาป พวกยาจกวณิพกมีนามและโคตรต่างๆกันไปบ้านของเรานั้น พากันถามถึงเรือนของอาศัยหะเศรษฐีกับเราว่า พวกคนขอทานไปหาบ้าน ไม่รู้ทางก็ถามว่า ขอความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายพวกเราจะไปทางไหนทานเขาให้กันที่ไหนเราถูกพวกยาจกวณิพกถามแล้วได้ยกมือเบื้องขวาชี้บอกเรือน อาศัยหาเศรษฐีแก่ยาจกวณิพกเหล่านั้นว่า ท่านทั้งหลายจงไปทางนี้ความเจริญจักมีแก่ท่านทั้งหลาย ทานเขาให้อยู่ในที่นั้นเพราะเหตุนั้นฝ่ามือของเราจึงได้ให้สิ่งที่น่าปรารถนาที่ไหลออกแห่งวัตถุมีรสอร่อย ผลบุญย่อมสำเร็จที่ฝ่ามือของเราเพราะพรหมจรรย์อันนั้น วัตถุที่น่าปรารถนาสำเร็จด้วยบุญที่ชี้ทางบอกคนอื่น ชี้ทางให้เขาไปรับทานด้วยจิตใจที่ปรารถนาดี ในขณะนั้นกุศลจิตก็เกิดชี้ทางให้คนอื่นด้วยเมตตาจิตเนี่ยกุศลจิตก็เกิด สรุปแล้วเขาได้ทำกรรมไหมกรรมอันนั้นเนี่ยทำให้ให้ผลคือ เนรมิตอะไรก็ได้ด้วยมือนั้น อังกุระพ่อค้าก็ถามว่าได้ยินว่าท่านไม่ได้ให้ทานแก่ใครๆด้วยมือทั้งสองของตน เป็นแต่เพียงอนุโมทนาทานของคนอื่นยกมือชี้บอกทางให้ เพราะเหตุนั้นฝ่ามือของท่านจึงให้สิ่งที่น่าปรารถนาเป็นที่ไหลออกแห่งวัตถุมีรสอร่อย ผลบุญย่อมสำเร็จที่ฝ่ามือของท่านเพราะพรหมจรรย์นั้นพรหมจรรย์ในที่นี้หมายถึงบุญ ข้าแต่ท่านผู้เจริญอาศัยหาเศรษฐีผู้เลื่อมใสได้ให้ทานด้วยมือทั้งสองของตนเขาละร่างกายมนุษย์แล้วไปทางทิศไหนหนอ อยากรู้ว่าเศรษฐีเนี่ยเขาไปเกิดที่ไหน รุกขเทวดาก็ตอบว่าเราไม่รู้ทางไปหรือทางมาของอาศัยหะเศรษฐี ผู้เป็นเจ้าของแห่งทาน ผู้มีรัศมีซ่านออกจากตนแต่ว่าเราได้ฟังมาในสำนักของท้าวเวสสุวรรณว่า อาศัยหะเศรษฐีถึงความเป็นสหายแห่งท้าวสักกะ เจ้าของทานจริงๆโน่นไปเกิดเป็นเพื่อนพระอินทร์โน่น อังกุระพ่อค้าก็กล่าวว่าบุคคลควรทำความดีแท้ ควรให้ทานตามสมควร ใครได้เห็นฝ่ามืออันให้สิ่งที่น่าใคร่แล้วจักไม่ทำบุญเล่า เห็นผลของบุญแล้วก็น่าน่าทำจริงๆเหมือนกัน เราไปจากนี้ถึงทวารกะนครแล้วจักรีบให้ทานอันจักนำความสุขมาให้แก่เรา แน่แท้เราจะให้ข้าวน้ำผ้าเสนาสนะ บ่อน้ำและสะพานในที่เดินไปได้ยากเป็นทานดังนี้ พอมองเห็นผลของบุญเข้าใครบ้างไม่อยากทำบุญเนี่ยเนาะ คือข้อความตรงนี้เป็นอรรถกถาส่วนที่ขยายบทแต่ละคำไม่อ่าน เมื่ออังกุระพาณิช